สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรวิวรรณ เรขนาวิน ผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีวัดมหาพฤฒาราม ในพระบรมราชินูปถัมภ์ ขออนุญาตแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับโรงเรียนสตรีวัดมหาพฤฒาราม ในพระบรมราชินูปถัมภ์ โรงเรียนสตรีวัดมหาพฤฒาราม ในพระบรมราชินูปถัมภ์ มีการบริหารจัดการศึกษาที่มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล มีการจัดหลักสูตรที่หลากหลายตรงตามความต้องการของผู้เรียน มีการจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน ท่ามกลางการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ส่งผลกระทบต่อการจัดการศึกษาตามปกติ แต่คณะผู้บริหารครูและบุคลากรได้มีการปรับเปลี่ยนวิธีการบริหารจัดการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานสากลดังนี้
โรงเรียนสตรีวัดมหาพฤฒาราม ในพระบรมราชินูปถัมภ์ ตั้งอยู่เลขที่ ห้าหนึ่งเก้า ถนนมหาพฤฒาราม แขวงมหาพฤฒาราม เขตบางรัก กรุงเทพมหานคร เป็นโรงเรียนในสังกัดสำนักงาน เขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขตสอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนสตรีวัดมหาพฤฒาราม ในพระบรมราชินูปถัมภ์ เดิมเปิดสอนเป็นโรงเรียนพาณิชยการ เป็นเวลากว่า สามสิบ ปี ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด กระทรวงศึกษาธิการจัดสรรงบประมาณ ปรับปรุงอาคารและเปลี่ยนชื่อโรงเรียน เป็นโรงเรียนสตรีวัดมหาพฤฒาราม ขึ้นตรงต่อกรมสามัญศึกษา เริ่มรับสมัครนักเรียนวันแรก เมื่อวันที่ สาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด และเปิดทำการสอนวันแรก เมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด นับเป็นโชคดีของโรงเรียน เนื่องจากพระวรวงศ์เธอ กรมหมื่นพิทยลาภ พฤทธิยากร ทรงรับเป็นองค์อุปถัมภ์ของโรงเรียน มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้ ร้อยเก้าสิบเอ็ด ทรงเอาพระทัยใส่ความเคลื่อนไหวของโรงเรียนทุกประการ ทั้งเสด็จมาประทานประกาศนียบัตรแก่นักเรียนมิได้ขาด เหตุการณ์สำคัญที่ชาวมอพอไม่มีวันลืมก็คือ เมื่อวันที่ สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนิน ทรงเยี่ยมโรงเรียนเป็นการส่วนพระองค์ ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ เสด็จพระราชดำเนินครั้งที่สอง ทรงเป็นประธานเปิดหอประชุมและอาคารเรียนตึกสมจิต และวันที่ หนึ่ง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เสด็จพระราชดำเนินเป็นครั้งที่สาม ทรงเป็นประธานในงานฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีของโรงเรียน นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณต่อชาวมอพอเมื่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงรับสมาคมและโรงเรียนสตรีมหาพฤฒารามเข้าไว้ในพระบรมราชินูปถัมภ์ ในสมัยคุณหญิงสนองนาถจารุดิลก เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ปัจจุบัน โรงเรียนสตรีวัดมหาพฤฒาราม ในพระบรมราชินูปถัมภ์ เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษา ปีที่ หนึ่งถึงหก จัดการศึกษาเฉพาะนักเรียนสตรี วิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ เป็นสถานศึกษาชั้นแนวหน้าในการจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ให้ผู้เรียนมีความเป็นเลิศ เต็มตามศักยภาพ เป็นคนดี มีความสุข ตามวิถีไทยในความเป็นสากล คติพจน์ประจำโรงเรียน ธัมเมนะ กิตติงปัปโปติ บุคคลย่อมได้เกียรติเพราะประพฤติธรรม ปรัชญาโรงเรียน ความรู้คู่ความดี อัตลักษณ์โรงเรียน มนุษยสัมพันธ์ดี มีจิตอาสา วาจาดี มีมารยาท สัญลักษณ์ประจำโรงเรียน พึงถือดอกบัวหลวง เป็นสัญลักษณ์ประจำ ยึดมั่นในอุดมคติที่จะนำเหล่าหนึ่งในดอกบัวหลวง ให้ผุดพ้น สายธาร บานรับแสงระวี ได้ในการต่อไป สีประจำโรงเรียน กรมท่าฟ้า กรมท่า หมายถึงความมั่นคงและความสงบสุข สีฟ้า หมายถึงความรุ่งโรจน์และความสดใส โรงเรียนสตรีวัดมหาพฤฒารามในพระบรมราชินูปถัมภ์ ได้เร่งพัฒนาทางด้านวิชาการ พร้อมกับพัฒนาโรงเรียนเพื่อให้มีความพร้อมเต็มที่ในการจัดการศึกษา โดยเร่งส่งเสริมให้มีการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ สภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนการสอน สนับสนุนการพัฒนาตนเองของบุคลากร ตลอดจนมีการระดมสรรพกำลังจากชุมชน ท้องถิ่น เพื่อประโยชน์ต่อการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนให้มีประสิทธิภาพต่อไป
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกรกนกแขดวง หัวหน้างานพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนสตรีวัดมหาพฤฒาราม ในพระบรมราชินูปถัมภ์ค่ะ สำหรับโครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษานะคะ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นค่ะ ในชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นห้องเรียนปกติค่ะ และห้องเรียนพิเศษค่ะสำหรับห้องเรียนพิเศษนะคะ จะมีทั้งห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษค่ะ ซึ่งจะมีรายวิชาพื้นฐานและเพิ่มเติม ครบตามที่หลักสูตรแกนกลางกำหนดค่ะ สำหรับวิชาเพิ่มเติมของห้องเรียนปกตินะคะ วิชาที่ได้เรียนเหมือนกันทุกห้องนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การใช้ห้องสมุดค่ะ คณิตศาสตร์เสริมค่ะ ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในห้องเรียนปกติยังได้เรียนวิชาภาษาจีนเบื้องต้นด้วยค่ะ สำหรับห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์นะคะ ก็จะได้เรียนวิชาวิทยาศาสตร์มากขึ้นค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การสืบเสาะทางวิทยาศาสตร์ค่ะ ชีววิทยา เคมี ฟิสิกส์ ไฟฟ้าค่ะ สำหรับห้องเรียนพิเศษคณิตศาสตร์นะคะ ก็จะมีการเรียนวิชาคณิตศาสตร์มากขึ้นค่ะ โดยมีการเรียนวิชาคณิตศาสตร์พิเศษและเพิ่มพูนประสบการณ์ค่ะ วิชาเพิ่มเติมของห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะได้เรียนภาษาอังกฤษเพิ่มมากขึ้นค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันค่ะทำให้นักเรียนมีทักษะทางด้านนี้เพิ่มมากขึ้นค่ะ สำหรับโครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษาของระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆนะคะ ก็คือกลุ่มการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ค่ะ และกลุ่มการเรียนภาษาค่ะสำหรับกลุ่มการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นห้องเรียนปกติค่ะ ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ ห้องเรียนพิเศษคณิตศาสตร์ค่ะ และวิทยาศาสตร์สุขภาพค่ะสำหรับกลุ่มภาษานะคะ ก็จะมีคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษค่ะ ภาษาเกาหลีค่ะ ภาษาฝรั่งเศส ภาษาญี่ปุ่นเพื่อธุรกิจ ภาษาจีนเพื่อ ธุรกิจค่ะ ธุรกิจคอมพิวเตอร์ค่ะ และห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษหรือ ไอ อี พี ค่ะ โดยจะมีรายวิชาพื้นฐานและเพิ่มเติมนะคะ ครบตามที่หลักสูตรแกนกลางกำหนดเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับวิชาเพิ่มเติมของกลุ่มการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์นะคะก็จะมีคณิตศาสตร์เสริมค่ะฟิสิกส์เคมีชีวะค่ะนอกจากนี้นะคะในทุกห้องเรียนนะคะก็จะมีการเรียนวิชาภาษาอังกฤษอ่านเขียนค่ะเทคโนโลยีเพื่อการออกแบบและมัลติมีเดียค่ะสำหรับทุกห้องด้วยค่ะ ในห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์นะคะก็จะมีการเพิ่มนะคะเพื่อฝึกทักษะเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ให้แก่นักเรียนค่ะได้แก่วิชาการสืบเสาะหาความรู้ค่ะเทคนิคปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์โครงงานวิทยาศาสตร์นะคะแล้วก็วิทยาศาสตร์ประยุกต์และความถนัดทางวิทยาศาสตร์ค่ะ สำหรับห้องเรียนพิเศษคณิตศาสตร์นะคะก็จะมีการเพิ่มทักษะเช่นเดียวกันค่ะผ่านวิชาคณิตศาสตร์พิเศษและคณิตศาสตร์เพิ่มพูนประสบการณ์ค่ะ สำหรับกลุ่มการเรียนวิทยาศาสตร์สุขภาพนะคะก็จะมีการเพิ่มนะคะชีววิทยานะคะระดับเซลล์นะคะจุลชีวะค่ะภูมิคุ้มกันนะคะฟิสิกส์การแพทย์ค่ะวิทยาศาสตร์การแพทย์โครงงานวิทยาศาสตร์เพื่อสุขภาพและสัมมนาวิทยาศาสตร์เพื่อสุขภาพค่ะ กลุ่มการเรียนคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษนะคะก็จะมีการเรียนคณิตศาสตร์เสริมเช่นเดียวกับวิทย์คณิตนะคะแล้วก็จะมีการเพิ่มนะคะวิชาเหตุการณ์โลกปัจจุบันท้องถิ่นของเรานะคะหลักภาษาไทยวิชากฎหมายนะคะแล้วก็จะมีการเพิ่มวิชาภาษาอังกฤษนะคะให้กับนักเรียนมากขึ้นค่ะยกตัวอย่างเช่นภาษาอังกฤษจากสื่อนะคะภาษาอังกฤษฟังพูดค่ะ ค่ะสำหรับกลุ่มภาษาเกาหลีนะคะก็จะมีการเพิ่มวิชาภาษาเกาหลีให้แก่นักเรียนนะคะมีทั้งเกาหลีเพื่อการเรียนรู้นะคะเกาหลีเพื่อการท่องเที่ยวค่ะ เช่นเดียวกันค่ะในกลุ่มภาษาอื่นๆนะคะก็จะมีการเพิ่มในลักษณะเดียวกันค่ะไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นนะคะ ภาษาจีนนะคะแล้วก็ภาษาฝรั่งเศสค่ะก็จะเพิ่มให้กับนักเรียนนะคะโดยนักเรียนจะได้เรียนนะคะในแต่ละเทอมนะคะสามรายวิชาค่ะ รวมแปดหน่วยกิตนะคะต่อเทอมค่ะ สำหรับกลุ่มการเรียนธุรกิจคอมพิวเตอร์นะคะก็จะมีการทำ เอ็ม โอ ยู นะคะกับสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ค่ะทำให้มีการนำหลักสูตรบางส่วนของเขานะคะมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนค่ะยกตัวอย่างนะคะเช่นวิชาการจัดการธุรกิจการค้าสมัยใหม่ค่ะการจัดการ ธุรกิจนะคะในยุค สี่จุดศูนย์ ค่ะการจัดการแบบออนไลน์นะคะนอกจากนี้โรงเรียนยังได้เพิ่มวิชาเกี่ยวกับการมีงานทำนะคะเช่น อาหารไทยนะคะขนมอบให้แก่นักเรียนค่ะแล้วก็เพิ่มวิชาเกี่ยวกับทักษะทางคอมพิวเตอร์นะคะเช่นการเขียนผังงานนะคะต่างๆค่ะ สำหรับห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษนะคะหรือ ไอ อี พี นะคะก็จะมีการเพิ่มวิชาภาษาอังกฤษให้กับนักเรียนค่อนข้างเยอะเลยค่ะยกตัวอย่างเช่นภาษาอังกฤษจากสื่อนะคะภาษาอังกฤษจากวรรณกรรมนะคะสิ่งพิมพ์ต่างๆนะคะภาพยนตร์ดนตรีศิลปะการแสดงค่ะการวิเคราะห์ประโยคภาษาอังกฤษนะคะ วัฒนธรรมไทยนะคะในภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษนะคะสำหรับใช้ในการเรียนต่อนะคะในชั้นที่สูงขึ้นหรือว่าภาษาอังกฤษที่ใช้ในการประกอบอาชีพในอนาคตค่ะ ค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีรายวิชาเพิ่มเติมนะคะที่สร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่อตอบสนองนโยบายต่างๆค่ะ นโยบายแรกนะคะนโยบายเรียนคุณธรรมค่ะได้แก่วิชาต้านทุจริตค่ะและคาบคุณธรรมค่ะนโยบายการจัดการศึกษาเพื่อการมีงานทำค่ะยกตัวอย่างนะคะเช่นทางด้านคหกรรมนะคะก็จะมีการตกแต่งอาหารค่ะการเย็บปักถักร้อยค่ะจัดดอกไม้เพื่อการค้าอาหารไทยอาหารจานเดียวนะคะอาหารค็อกเทลขนมไทยขนมอบนะคะและการออกแบบบรรจุภัณฑ์ค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีการสอนเกี่ยวกับการจัดการธุรกิจออนไลน์นะคะการส่งเสริมการขายนะคะธุรกิจขนาดย่อมและการพัฒนานะคะเพื่อธุรกิจค่ะสำหรับทางด้านเทคโนโลยีนะคะก็จะมีการสอนเกี่ยวกับการถ่ายภาพนะคะและการสร้างหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ในส่วนของดนตรีนาฏศิลป์นะคะมีการสอนเกี่ยวกับศิลปะการแต่งหน้านะคะนักดนตรีน้อยรำวงมาตรฐานนะคะดนตรีไทยกับการแสดงค่ะ ฝั่งภาษานะคะก็จะมีการสอนภาษาต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสเกาหลีจีนแล้วก็ญี่ปุ่นค่ะผ่านรายวิชาเพิ่มเติมที่ได้กล่าวไปในข้างต้นนะคะเพื่อฝึกทักษะนักเรียนนะคะสามารถนำทักษะเหล่านี้นะคะไปใช้ในการประกอบอาชีพในอนาคตได้เช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปนะคะเป็นนโยบายโรงเรียนสิ่งแวดล้อมนะคะก็จะผ่านรายวิชาสิ่งแวดล้อมและพลังงานทดแทนค่ะ สำหรับกิจกรรมในและนอกหลักสูตรนะคะประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะก็จะมีทั้งกิจกรรมที่จัดที่โรงเรียนนะคะแล้วก็กิจกรรมที่จัดแบบออนไลน์ค่ะ กิจกรรมแรกนะคะกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนค่ะก็จะมีการรับสมัครนะคะการทดสอบสมรรถภาพนักเรียนนะคะที่สนใจที่จะเรียนเป็นนักศึกษาวิชาทหารหญิงค่ะ กิจกรรมของแต่ละระดับชั้นนะคะยกตัวอย่างเช่นในชั้นม สี่ นะคะก็จะมีกิจกรรมพิธีประดับเข็มนะคะขอให้แก่นักเรียนม สี่ นะคะแล้วก็นักเรียนที่เป็นกรรมการนักเรียนด้วยค่ะพิธีอำลาคอซองนะคะของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีกิจกรรมทางศาสนาค่ะที่จัดให้กับนักเรียนในชั้นต่างๆค่ะยกตัวอย่างเช่นกิจกรรมแสดงตนเป็นพุทธมามกะนะคะของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะกิจกรรมเวียนเทียนนะคะของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองค่ะ ค่ะสำหรับด้านความสามารถพิเศษของนักเรียนนะคะก็จะมีการจัดประกวดความสามารถพิเศษในด้านต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นด้านศิลปะนะคะหรือว่าด้านการแสดงนะคะโดยเฉพาะการเต้นการร้องเพลงค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณธรรมให้แก่นักเรียนค่ะยกตัวอย่างเช่นการอบรมธนาคารจิตอาสาออนไลน์ค่ะ และการอบรมนะคะจากหน่วยงานภายนอกค่ะรวมใจไว้ฝันรังสรรค์คุณธรรมค่ะ ค่ะสำหรับกิจกรรมที่กลุ่มสาระต่างๆนะคะได้จัดให้กับนักเรียนก็มีเช่นเดียวกันค่ะยกตัวอย่างเช่นการจัดกิจกรรม Math Day นะคะของกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ค่ะที่ได้มีการจัดการแข่งขันนะคะในรูปแบบออนไลน์ค่ะแล้วก็มีการถ่ายทอดสดเพื่อให้นักเรียนได้ร่วมกันตอบคำถามค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีการจัดกิจกรรมของกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์นะคะในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ค่ะให้นักเรียนร่วมแข่งขันและตอบคำถามเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับกลุ่มสาระภาษาไทยนะคะก็มีการจัดกิจกรรมวันสุนทรภู่นะคะและวันภาษาไทยแห่งชาติค่ะให้นักเรียนเข้าร่วมเช่นเดียวกันค่ะไม่ว่าจะเป็นการคัดลายมือนะคะการแต่งกลอนนะคะหรือการประกวดเครื่องแต่งกายการประกวดหนังสือที่นักเรียนชื่นชอบค่ะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศนะคะก็จะมีการจัดกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นวันคริสต์มาสนะคะวันตรุษจีน หรือว่าวันประจำชาตินะคะของเกาหลีของฝรั่งเศสนะคะ สำหรับกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษานะคะก็จะมีการจัดกิจกรรมวันอาเซียนเดย์ให้นักเรียนร่วมกิจกรรมและตอบคำถามเช่นเดียวกันค่ะ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพนะคะก็จะจัดกิจกรรมนะคะประดิษฐ์กระทงลอยนะคะให้กับนักเรียนได้เข้าร่วมค่ะซึ่งในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงจังหวะที่นักเรียนได้มาเรียนที่โรงเรียนแล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมค่ะ ค่ะสำหรับกิจกรรมของกลุ่มการเรียนธุรกิจคอมพิวเตอร์นะคะก็จะมีกิจกรรมร่วมกับสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์นะคะให้นักเรียนได้เรียนรู้นะคะหลักสูตรของเขานะคะแล้วก็ร่วมปฐมนิเทศนะคะและก็แนะนำรายวิชาต่างๆค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีกิจกรรมการติวออนไลน์นะคะที่จัดให้กับนักเรียนในชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกค่ะไม่ว่าจะเป็นการติวแกดภาษาไทยสังคมนะคะภาษาญี่ปุ่นวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ค่ะ โดยการติวจะเป็นในรูปแบบออนไลน์นะคะ ค่ะนอกจากการติววิชาต่างๆแล้วนะคะยังมีการอบรมให้ความรู้กับนักเรียนนะคะในการจัดทำแฟ้มสะสมผลงานนะคะโดยคุณครูนะคะของเราเองค่ะ
จากการบริหารจัดการอย่างมีคุณภาพตามมาตรฐานสากล ส่งผลให้คณะผู้บริหาร ครูและนักเรียนได้รับรางวัลต่างๆมากมาย อาทิ ผลงานนักเรียนด้านคุณธรรม นางสาวณัฐชา กมลรัตนานันท์ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า ได้รับรางวัลเยาวชนดีเด่นกรุงเทพมหานครประกายเพชร ด้านนันทนาการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวณัฐนิชาโอภาส นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า ได้รับรางวัลความประพฤติดี จากพุทธสมาคมแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ ผลงานวิชาการจากการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์นานาชาติ นางสาวณัฐมน อภิวัฒนพร และคณะ เข้าร่วมนำเสนอโครงงานสาขาวิทยาศาสตร์ เรื่องประสิทธิภาพของเครื่องเทศต่อการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราไลโซปัสโตโลนิเฟอร์บนขนมปัง และนางสาวเบญจภาจำจงดำรงกิจและคณะ เป็นตัวแทนประเทศไทยที่ได้รับรางวัล Outstanding Award for Research Reports ในหัวข้อประสิทธิภาพของสารสกัดแอนโทไซยานินจากเปลือกมังคุดต่อการควบคุมโรคราดำที่มีสาเหตุมาจากเชื้อราแอสเปอร์จิลัสไนเกอร์ในหอมหัวใหญ่ แข่งขัน The twelve Regional Congress Research for SEAMEO Young Scientists เอส เอส วาย เอส จัดโดย ซิมิโก เล็กแซม กลุ่มประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ณ ประเทศมาเลเซีย นางสาวโจวี่แอนลุก นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า ผ่านการคัดเลือกเข้าค่ายหนึ่งรุ่นที่ ยี่สิบสอง คอมพิวเตอร์โอลิมปิก สอวน กรุงเทพมหานคร นางสาวกิติมา ยอดกิจอุดมยิ่ง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ผ่านการคัดเลือกเข้าค่ายหนึ่งรุ่น ยี่สิบสอง สอวน วิชาดาราศาสตร์ โรงเรียนสามเสนวิทยาลัย จัดโดยศูนย์ส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการ และพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ศึกษา ในพระอุปถัมภ์ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ นางสาวธัญธร จันฉาย นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ สายการเรียนวิทยาศาสตร์สุขภาพ ผ่านการสอบเทียบวุฒิม หก จี อี ดี หลักสูตรการศึกษานอกโรงเรียนในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายของประเทศสหรัฐอเมริกา นางสาวพิชนานันท์ทรัพย์พิทยากร นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ได้รับรางวัลเหรียญทองอันดับหก การเดี่ยวปีใน โครงการ ห้าสิบ ปีดนตรีบ้านสมเด็จ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และรางวัลเหรียญทองอันดับห้า การเดี่ยวปีใน โครงการ ห้าสิบ ปีดนตรีบ้านสมเด็จ เนื่องในวันคล้ายวันพิราลัย สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ ช่วงบุญนาค ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีคุณครูไพฑูรย์อุณกะเป็นผู้ฝึกซ้อม ด้านกีฬา ได้รับรางวัลชนะเลิศในรุ่น สิบห้า ปีหญิง รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองในรุ่น สิบห้า ปีหญิง รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองในรุ่น สิบแปด ปีหญิง ในการแข่งขัน สามคูณสาม บาสเกตบอล on the Beach at ระยอง โดยมีนางสาวสิริพรผุดผ่อง และนายคุณากรทองวิจิตรเป็นผู้ฝึกซ้อม ด้านคณิตศาสตร์ จากการส่งโครงงานชื่อ Auto Bank ได้รับรางวัลชมเชย จัดโดยภาควิชาคณิตศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ประยุกต์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ โดยมีนายดิศักดิ์เพียงสูเนิน นางสาวสุภาดาติริขจร และนางสาวฐานิดาพิชัยอุดมพร เป็นที่ปรึกษา ด้านวิทยาศาสตร์ จากการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า ได้ผ่านการคัดเลือกเป็นหนึ่งในแปดทีมสุดท้ายจาก หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ทีมทั่วประเทศ ในการประกวดรามาธิบดี Pitching Challenge ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในหัวข้อ Healthcare Management จัดโดยคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี โดยมีคุณครูแพรทิพย์คล้ายเจริญสุขเป็นที่ปรึกษา นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ได้เข้าร่วมกิจกรรม การนำเสนอโครงงานห้องเรียนพิเศษ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม เครือข่ายภาคกลางตอนบน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สาขาเคมี ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง สาขาชีววิทยา ได้รับรางวัลเหรียญทอง เหรียญเงิน และรางวัลชมเชย สาขาฟิสิกส์ ได้รับรางวัลเหรียญเงิน สาขาคอมพิวเตอร์ ได้รับรางวัลเหรียญทองและเหรียญเงิน สำหรับผลงานผู้บริหารและครู นางสาวรวิวรรณ เรขนาวิน ผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีวัดมหาพฤฒาราม และนายวิทยวัฒน์สวัสดิ์ปัญญาโชติ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ ได้รับรางวัลครุชนคนคุณธรรม ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และนายเจษฎานุมัติ ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ได้รับรางวัลครุชนคนคุณธรรม ประเภทครูผู้สอน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตสอง นางสาวนรินทร์มาศกรุณา ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ได้รับรางวัลปิยชนคนการศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของสำนักงานส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษากรุงเทพมหานคร นายนพประดับค่าย ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ และนายเจษฎานุมัติ ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ได้รับรางวัลครูดีในดวงใจ นางสาววันวรีเจนเจนประเสริฐ ได้ส่งผลงานเข้าคัดเลือกนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา ได้รับรางวัลกลุ่มที่หนึ่ง ผลงานประเภทได้สร้างสรรค์งาน ชื่อผลงาน การเรียนรู้แบบผสมผสานผ่านการสร้างสรรค์งานโฆษณา เพื่อส่งเสริมทักษะการสร้างนวัตกรรม และนางสาวอัญชนาจรตระกูล ได้รับรางวัลกลุ่มที่สอง ประเภท ได้พัฒนาผลงานนวัตกรรม ชื่อผลงาน การเสริมสร้างแรงจูงใจในการเรียนรู้ ผ่านการประยุกต์ใช้แนวคิดเกมิฟิเคชัน ร่วมกับบทเรียนออนไลน์ คุณครูแพรทิพย์คล้ายเจริญสุข ได้รับการคัดเลือกเป็นคณะกรรมการ และเข้าร่วมเสวนา หัวข้อ จี วาย บี เอ็น Thailand Youth Conservation สองพันยี่สิบเอ็ด Transformative Education เส้นทางการปฏิรูปการเรียนรู้เพื่ออยู่ร่วมกับธรรมชาติ ร่วมกับองค์กรและกลุ่มเครือข่ายที่เกี่ยวข้องกว่า ยี่สิบ แห่ง เพื่อนำเสนอและร่วมขับเคลื่อนการศึกษาด้านสิ่งแวดล้อมผ่านหน่วยงานด้านนโยบายระดับชาติ จัดโดยกลุ่มเยาวชนระดับโลก เพื่อความหลากหลายทางชีวภาพประเทศไทย นางสาวจุฑามาศรักความสุข ชนะเลิศการประกวดตั้งชื่อสหวิทยาเขต สหวิทยาเขตภาคีนพวัฒน์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตสอง และผลงานที่โรงเรียนมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง คือ ผลงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับสี่ดาว คณะผู้บริหาร ครูและบุคลากร พร้อมที่จะต้อนรับนักเรียนและผู้ปกครองเข้าสู่รั้วมอพ กรมท่าฟ้าด้วยความยินดียิ่ง สวัสดีค่ะ